สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิเชียร เองวานิชนะครับ จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเนื้อหากลางนะครับ ในหัวข้อที่ 6 ก็คือ การป้องกันภัยทุจริตทางไซเบอร์ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับ ซึ่งเราก็ใกล้จะครบทั้ง 9 หัวข้อแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ พี่น้องเราอ่านหนังสือน่าจะมีเวลาในการทบทวนมากพอสมควรนะครับ เราเหลือเวลาอีกประมาณ 10 วันเนาะ ทีนี้ในส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ นอกเหนือจากเนื้อหากลางแล้วนะครับ จะต้องดูเรื่องของเฉพาะตำแหน่งด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักคะแนนในส่วนของการสอบภาคบ่ายนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง 100 ข้อ น้ำหนักคะแนน 60 คะแนนนะครับ ก็ถือว่ามากนะครับ ในส่วนของอีกต้องทำความเข้าใจแล้วก็ลองฝึกปฏิบัติในเรื่องของการทำข้อสอบนะครับ ก็คือสมรรถนะ ซึ่งทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมด 40 คะแนนนะครับ หรือ 40% วันนี้เราก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการป้องกันภัยทางไซเบอร์นะครับ ซึ่งความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ หรือ Cyber Security เนี่ยนะครับ ธนาคารก็ให้ความสำคัญ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ให้ความสำคัญแม้กระทั่งรัฐบาลเองนะครับ ส่วนงานภาครัฐหลาย ๆ ส่วนงานที่ต้องกำกับดูแลนะครับ ก็จะต้องมีความเอาใจใส่นะครับ แล้วก็มีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเราก็ทราบดีนะครับว่ามิจฉาชีพนะครับ ก็มีการเขาเรียกว่าเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบประชาชนนะครับ แล้วก็โกงประชาชนในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ซึ่งการให้โอนเงินหรือการทำธุรกรรมที่เป็นลักษณะให้ลิงก์มาแล้วก็กดลิงก์แล้วก็เหมือนกับทำธุรกรรมนะครับ แล้วก็เงินในบัญชีก็หายไป อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราพบเจอบ่อยนะครับ ทั้งสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อในช่องทางต่างๆ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้พอสมควรนะครับทำไมต้องมีพรบไซเบอร์นะครับ ก็เพื่อป้องกันระบบคอมพิวเตอร์ โครงข่าย IT ของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของสารสนเทศนะครับที่เรามีนะครับ หรือการบริการที่สำคัญของประเทศที่มีความมั่นคงให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ให้มีการให้บริการได้ตามปกตินะครับ และหน่วยงานนี้ก็มีมาตรการรองรับนะครับ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้ทันท่วงทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรการของพรบที่เกี่ยวข้องนะครับ สาระสำคัญของกฎหมายว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ ก็คือ 1 กำหนดให้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศและหน่วยงานภาครัฐ มีมาตรการหรือมีมาตรฐานในแนวทางปฏิบัติเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ มีการเฝ้าระวังคุกคามและมีภัยรับมือในการกู้คืนระบบนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ถ้าสมมติว่าระบบถูกแฮกหรือถูกทำลายนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์สำรอง หรือการจะมีมาตรการหรือมีโปรแกรมนะครับ ในการที่จะ ต่อสู้กับแฮกเกอร์นะครับ แล้วก็ทำให้ระบบงานกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรการเนาะ แล้วก็มีความร่วมมือประสานงานกันระหว่างสำนักงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายส่วนงาน แต่ละส่วนงานก็จะต้องทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายให้กับประชาชนให้น้อยที่สุดครับ อันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญในเรื่องของพรบทางเกี่ยวกับไซเบอร์นะครับ ทีนี้มาดูกฎหมายและมาตรการที่เกี่ยวข้องนะครับกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็มี หลายกฎหมายหลายฉบับนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องทางไซเบอร์นี้ค่อนข้างหลายฉบับเหมือนกันนะครับ ก็ออกมาตามความจำเป็นนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโจรกรรมข้อมูล การทุจริตนะครับ หรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของไซเบอร์ หรือการดูดเงินจาก call center พวกนี้นะครับ ก็จะมีมาตรการมาเรื่อยๆนะครับพรบรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ 2562 นะครับ อันนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติหนึ่งนะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศ 2560 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ 2562 หรือ PDPA อันนี้ก็จะเป็นอีกกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีมาตรฐานด้านความปลอดภัย ISO นะครับ 27001 นะครับ ก็คือระบบบริหารจัดการความปลอดภัยและของข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาตรการที่สำคัญนะครับ ที่เอามาใช้ในการควบคุมกับ นอกจากนั้นนะครับ เรามาดูรายละเอียดนิดนึงเนาะสำหรับพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ พศ 2562 โดยการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ ก็จะมีการพิจารณาเพื่อใช้อำนาจในการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ทางคณะกรรมการกำกับและควบคุมความมั่นคงนะครับทำให้เกิดความมั่นคงที่ปลอดภัยทางไซเบอร์ จะเป็นผู้กำหนดลักษณะของภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ แบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับ อันนี้ก็น่าจะจำนะครับนิดนึงเนาะ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับไม่ร้ายแรงนะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับที่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับของหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ หรือการให้บริการของรัฐนะครับด้อยประสิทธิภาพลงนะครับ อันนี้ก็เหมือนลักษณะว่ามันมีประสิทธิภาพน้อยลงเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่เกิดความเสียหายมากนักนะครับ ข้อที่2นะครับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับร้ายแรงนะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับที่มีการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์นะครับ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยมุ่งหมายเพื่อโจมตีและการโจมตีดังกล่าว มีผลทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ หรือโครงสร้างสำคัญทางสารสนเทศนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศนะครับ เกิดความเสียหาย จนไม่สามารถทำงานหรือให้บริการได้ อันนี้ก็ถือว่าร้ายแรงนะครับ ระดับร้ายแรง 3 นะครับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ ระดับวิกฤต หมายถึงอะไรครับ หมายถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับวิกฤตที่มีลักษณะล้มเหลวทั้งระบบนะครับ รัฐไม่สามารถควบคุมการทำงานนะครับ จากส่วนกลางของระบบคอมพิวเตอร์ของรัฐได้นะครับ หรือทำให้ประเทศหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศตกอยู่ในภาวะคับขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระดับความรุนแรงของภัยทางไซเบอร์นะครับ มีด้วยกัน 3 ระดับนะครับ ระดับไม่ร้ายแรงนะครับ ระดับร้ายแรง แล้วก็ระดับวิกฤตนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเนาะที่เราควรจะรู้ไว้ใช้ว่าแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูลำดับในการตอบสนองต่อเหตุการณ์นะครับ และระยะเวลาในการดำเนินการแก้ไขเหตุขัดข้องเป็นดังนี้นะครับ ระดับความสำคัญในขั้นวิกฤตนะครับคำจำกัดความนะครับที่บอกว่าเป็นขั้นวิกฤตคืออะไรนะครับ ก็คือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดจากการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์นะครับ หรือข้อมูลของคอมพิวเตอร์ของระบบงานธนาคาร ส่งผลกระทบ ให้ไม่สามารถทำงานหรือให้บริการได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ระยะเวลาในการที่แก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ เหตุขัดข้องธนาคารกำหนดว่าขั้นวิกฤตเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ขั้นสูงนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือขั้นสูง เป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มีลักษณะเป็นการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ของระบบงานธนาคารนะครับ ส่งผลกระทบให้ไม่สามารถทำงานหรือให้บริการได้บางส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่สูงเนาะแต่ว่ายังเป็น รองระดับวิกฤตเนาะ อันนี้ก็จะให้ เวลาในการที่จะแก้ไขนะครับยาวนานขึ้นเนาะ เพราะว่าความรุนแรงมันลดลงเนาะ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมง ส่วนระดับที่ 3 ก็คือระดับปานกลางนะครับ เป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มีลักษณะเป็นการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูล ระบบคอมพิวเตอร์ของระบบงานธนาคารนะครับ ส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือการให้บริการด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับ ก็ไม่ถือว่ามากนะครับ แต่ว่าก็มีประสิทธิภาพลดลง แต่ไม่ถึงขนาดที่จะทำให้ระบบหรือบริการต้องหยุดชะงัก หรือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะให้เวลาในการแก้ไขนะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่ามันก็ไม่กระทบกับงานหลักนะครับ ระดับที่ 4 นะครับ ก็คือระดับต่ำเนาะ เป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงในระดับต่ำที่สุดนะครับ ซึ่งไม่ส่งผลหรืออาจส่งผลกระทบต่อการทำงานได้หรือบริการเฉพาะส่วนนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยรุนแรงนะครับ ถือว่าระดับต่ำนะครับ ระดับที่ 4 ใช้เวลาในการแก้ไขไม่เกิน 24 48 ชั่วโมงครับ ทีนี้มาดูหน่วยงานหลักๆนะครับ ก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้ามากำกับดูแลนะครับ แล้วก็มาลักษณะเหมือนควบคุมเนาะในเรื่องของการป้องกันภัยทางไซเบอร์ ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ หน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแล อันนี้ก็จะมีนะครับ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่ระดับชาติที่สูงขึ้นมานะครับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับร้ายแรงนะครับ แล้วก็ภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับวิกฤตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานหลักๆ ซึ่งก็จะมีบทบาทที่แตกต่างไปแต่ทุกหน่วยงานนะครับ ก็จะมีการประสานความร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะ แชร์ข้อมูลแล้วก็มีระบบป้องกันร่วมกันเนาะ ความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศภายในองค์กรนะครับ ทรัพย์สินอะไรบ้างที่ต้องได้รับความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ เรื่องซอฟต์แวร์นะครับ เรื่องโปรแกรมต่างๆ ที่ใช้งานนะครับ เรื่องบุคลากรก็คือคนที่ใช้งานนะครับ โปรแกรมนั้น System Information นะครับ Service แล้วก็ Location เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสินทรัพย์บ้าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องให้ความปลอดภัยนะครับ เรื่องของระบบงานต้องมีมาตรฐานนะครับ เรื่องของคนนะครับในการเข้าสู่ระบบก็ต้องมีความเข้าใจในการใช้งาน แล้วก็มีการแบ่งเลเวลนะครับ หรือระดับของการเข้าถึงข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเนาะว่าความมั่นคงปลอดภัยของระบบสารสนเทศในองค์กรมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ 7 ประเภทของภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่พบบ่อยๆนะครับ อันที่ 1 ก็คือ ในเรื่องของ malware นะครับ malware ก็คือลักแฝงตัวมากับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ จากเว็บไซต์ อีเมล หรือจากอุปกรณ์เสริมที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า malware เนาะ phishing mail นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่2ที่ควรรู้ไว้นะครับ ก็คือภัยคุกคามทางอีเมลเหมือนกันนะครับ แทรกมาในรูปของการส่งอีเมลให้บุคคลอื่นนะครับ แล้วก็ให้รับสารแล้วก็สั่งการเช่น ให้ผู้บริหารหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำศัพท์การเข้าถึง password นะครับ หรือการเข้าถึงเรื่องของ cross site scripting นะครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เฉพาะเนาะ อันนี้เราก็ดูเล่นๆไปนะครับ เผื่อมีผ่านหูผ่านตาเผื่อออกข้อสอบก็ให้ดูความหมายก็ค่อยอ่านเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภัยไซเบอร์ 3 ประเภทที่เป็นยอดฮิตนะครับ ที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุดเนาะ อันนี้ก็ที่รวบรวมมาของแบงก์ชาตินะครับ ก็มาเผยแพร่เพื่อให้เรารู้นะครับว่าเราต้องพึงระวังอะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งลูกค้าของธกสเองนะครับ เราก็จะต้องมีการสื่อสารหรือการให้ข้อมูลเขาเวลาเขามาใช้บริการเป็นลักษณะของข้อห่วงใยนะครับ แล้วก็เป็นแนวป้องกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพที่เราพบบนโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ ก็หลอกลวงให้เชื่อข้อมูลในการโอนเงินนะครับ หรือขอข้อมูลควรยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขาส่งมานะมันเป็นของจริงนะครับ หรือการตรวจสอบสลิปนะครับ หรือผู้รับเงินนะครับ ให้มั่นใจก่อนว่าเป็นตัวจริงเราถึงโอนเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ ชื่อที่เราต้องการโอนนะครับ เราก็ต้องยกเลิกไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอกแล้วก็ให้โอนเงินไปนะครับ ซึ่งถ้าโอนไปแล้วมันก็จะมีปัญหาหลากหลายมากนะครับ เงินที่โอกาสที่จะได้เงินคืนก็ยากมากนะครับ ในส่วนของอีเมลหลอกลวงครับ phishing เนาะวิธีรับมือและป้องกันก็คือหากได้รับอีเมลที่น่าสงสัย ตรวจสอบผู้ส่งแล้วก็เนื้อหาก่อนนะครับ แล้วก็ลิงก์ให้ละเอียดก่อนตอบกลับหรือให้ข้อมูลใดๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันภัยที่เกิดขึ้นเนาะในส่วนสุดท้ายก็คือการ ขโมยข้อมูลส่วนบุคคล Data Theft นะครับ วิธีการรับมือและป้องกันก็คือไม่ให้ข้อมูลสำคัญกับเว็บไซต์หรือบริการใด ๆ หากไม่จำเป็นนะครับ หากพบว่าเว็บไซต์หรือบริการที่ใช้งานอยู่ถูกขโมยข้อมูลนะครับ รีบเปลี่ยนรหัสผ่านหรือดำเนินการต่างๆ เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ รูปแบบที่ยอดฮิตเนาะในเรื่องของการหลอกนะครับ โดยมิจฉาชีพเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางป้องกัน ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยากให้สถาบันการเงินมีการสื่อสารนะครับ 6 สิ่งที่ต้องทำนะครับ เมื่อข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลจากผู้ให้บริการนะครับ อันที่ 1 ก็คือตรวจสอบและประเมินความสำคัญของข้อมูลที่ใช้งาน กับผู้ให้บริการรายนั้นนะครับ 2 เปลี่ยนรหัสผ่านที่ใช้ในการเข้าระบบนะครับของผู้ให้บริการรายนั้นนะครับ 3 หากมีการใช้รหัสผ่านเดียวกันกับระบบอื่นๆนะครับ เช่นอีเมล Facebook หรือ Line ควรเปลี่ยนรหัสผ่านดังกล่าวด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มัน สุ่มเสี่ยงนะครับว่า เขาได้รหัสผ่านไปแล้วเขาอาจจะใช้รหัสผ่านนั้นเข้าไปใช้โซเชียลมีเดียตัวอื่นเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ 4 ก็คือหลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านด้วยข้อมูลส่วนตัวเช่นวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวตนได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเหมือนกับสุ่มนะครับ เพื่อให้รู้ว่าอ๋ออันนี้อาจจะใช้วันนี้หน้ารหัสผ่านนะครับ อันนี้ซึ่งเราเองก็ห้ามนะครับ เหมือนกันในการใช้ BC Mobile ก็ไม่ให้ใช้เลขเรียงเลขตองนะครับ ก็หรืออะไรที่มัน เหมือนกับยืนยันตัวตนได้ง่ายนะครับ ก็ป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาใช้ช่องทางนี้ในการที่จะทำให้เราเสียหายนะครับ 5 ก็คือตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับระมัดระวังนะครับ การให้ข้อมูลส่วนตัวในช่องทางต่างๆนะครับ เช่นเว็บไซต์หรือโทรศัพท์นะครับ แล้วข้อสุดท้ายคือหากสงสัยในการกรอกข้อมูลใดๆ บนธุรกรรมออนไลน์หรือเว็บไซต์ควรติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ว่าการให้บริการเราต้องมีการป้องกันนะครับ แล้วก็ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเนาะก็คือเรื่องของการให้โอนเงินหรือการขอข้อมูลส่วนตัวนี่ครับห้ามเด็ดขาดเนาะเราก็ถือว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะแล้วก็เราก็อาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกลวงไปแล้วทำให้เราเสียหายโดยการที่จะโอนเงินไปให้เขานะครับ อันนี้ก็เป็น 7 วิธีนะครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าทำไมธนาคารต้องมีการตั้ง password แล้วก็ password นั้นก็หมดอายุทุก 2 เดือนทำไมต้องมีการสแกนใบหน้านะครับทำไมต้องมีการยืนยันตัวตนว่าก่อนที่จะเข้าไปใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะก็จะต้องมีการพิสูจน์ในเรื่องของ IP address นะครับของจอคอมนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือวิธีการป้องกันความปลอดภัยเนาะให้เพิ่มมากขึ้นนะ อันที่ 1 ก็คือตั้งรหัสผ่านที่เดายากไม่ใช้ซ้ำหรือหมั่นเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ 2. หมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์ 3. หลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi สาธารณะ 4. อย่าแชร์ทุกอย่างที่คิดก่อนแชร์ให้คิดก่อนเสมอนะครับ 5. จดทะเบียนประวัติการใช้งานทางการเงินนะครับ เพื่อป้องกันยอดเงินแปลกๆนะครับ หรือ หักเงินบัตรเครดิตแบบเราไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้ก็จะต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าบางที มิจฉาชีพมันก็จะมาหลายรูปแบบเนาะ 6 ก็คือตรวจสอบประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตเสมอนะครับ เพื่อป้องกันการติดตาม หรือป้องกันจากการถูกคุกคามโดยโฆษณาออนไลน์ต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมนะครับ และสุดท้ายคือข้อ 7 ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยในทุกอุปกรณ์ ที่เชื่อมต่อออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของกสทช.นะครับ ของโทรคมนาคมเนาะซึ่งเขาก็พยายามที่จะ มีมาตรการหรือเป็นการแจ้งเตือนสำหรับประชาชนนะครับ เพื่อให้ไม่หลงเชื่อแล้วก็ถือว่าไม่ถูกหลอกทำให้เกิดความเสียหายนะครับในเรื่องของ ไซเบอร์นะครับ Security นี่นะครับรู้ศัพท์ไซเบอร์นิดนึงเนาะเผื่อบางทีออกข้อสอบนะครับว่าศัพท์ไซเบอร์ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย แต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะครับคำแรกนะครับก็คือ phishing เนาะการหลอกให้เข้าเว็บไซต์ปลอมนะครับเพื่อลวงเอาข้อมูลที่สำคัญ เช่นการปลอมเว็บไซต์ธนาคาร และส่งอีเมลแจ้งลูกค้าธนาคาร ให้เข้ามากรอกข้อมูล user และก็ password นะครับที่เว็บปลอมนั้นนะครับ และก็ขอข้อมูลที่กรอกจะถูกส่งไปยังมิจฉาชีพนะครับ เพื่อทำให้เราเกิดความเสียหายได้ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ Data Breach นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเจาะระบบและขโมยข้อมูลสำคัญออกไปขายหรือเผยแพร่ เช่นการนำข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไปขาย หรือการหลอกลวงข้อมูลงานวิจัยเพื่อแข่งขันทางการค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Data Breach นะครับ ซึ่งบางทีเราก็งงเนาะว่าทำไมเขาโทรศัพท์มารู้ว่าชื่ออะไรด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการขโมยข้อมูลส่วนตัวเราเนาะเอาไปขายข้อมูลต่อ แล้วก็โดนมิจฉาชีพหรือโดนบริษัทที่เขาขายประกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาติดต่อเนาะแล้วก็เจอบ่อยนะครับ อันที่ต่อมานะครับ botnet เนาะเป็นมัลแวร์ที่ฝังตัวอยู่ในเครื่องของเหยื่อนะครับ และใช้เครื่องนั้นเป็นฐานโจมตีเป้าหมาย เช่นการฝังมัลแวร์ในกล้องเว็บแคมนะครับ และสั่งให้เว็บแคมโจมตีเว็บไซต์เป้าหมาย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคำศัพท์เฉพาะทางด้านไซเบอร์นะครับ Ransomware นะครับมัลแวร์ที่เข้ารหัสลับข้อมูลในเครื่องเหยื่อนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้และเรียกค่าไถ่นะครับ จากเหยื่อเพื่อแลกกับการถอดรหัสลับเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง APT นะครับ Advanced Persistent Threat นะครับ คือการที่ผู้โจมตีฝังตัวอยู่ในระบบของเหยื่อเป็นเวลานาน เพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมและดักรับข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับ 10คำศัพท์ทางด้านดิจิทัลก็มีพวกบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซี NFT DeFi DeFi นี่ก็อาจจะคุ้นหูเนาะ ระบบการเงินผ่านระบบบล็อกเชนนะครับ ไม่ต้องผ่านตัวกลางที่เป็นธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยเขามีการ โอนจาก wallet หนึ่งไป wallet หนึ่งนะครับกระเป๋าเขานะ CBDC เนาะ แล้วก็ Metaverse เนาะ อันนี้ก็ Metaverse ก็ ลองดูนะครับ เผื่อมันคุ้นๆหูนะครับ เผื่อไปดูเจอในข้อสอบเป็น choice นะครับ เทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ ผสานโลกความจริงและโลกเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เช่น ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารบนโลกเสมือนจริง แต่ตัวนั่งอยู่ที่บ้านอย่างนี้นะครับ eKYC ก็คือการระบุตัวตนและพิสูจน์ตัวตนป้องกัน การสวมรอยแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือที่เราให้ลูกค้าลงทะเบียนผ่าน DC Mobile ก็คือ NDID นะครับ National Digital ID นะครับ เป็นการบริการยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัลนะครับ เพื่อสมัครบริการต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือ OTP นะครับ One Time Password รหัสผ่านที่ใช้ครั้งเดียวในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนทำธุรกรรมออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะใช้ มากนะครับ ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันของแบงก์ต่างๆเนาะก็จะมีการยืนยันตัวตนหรือการทำธุรกรรมนี้ก็จะต้องมีการยืนยันตัวตนเพื่อให้รู้ว่าคนที่ทำธุรกรรมนั้นนะครับ คือตัวจริงนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของสรุปมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินนะครับ ซึ่งมาตรการที่สำคัญที่แบงก์ชาติให้ดำเนินการนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่มีการดำเนินการมาแล้วนะครับ แล้วก็บางส่วนก็เสร็จสิ้นแล้ว บางส่วนก็อยู่ระหว่างดำเนินการก็มีนะครับ มีอยู่ 3 มาตรการหลักๆ ก็คือมาตรการป้องกันเนาะก็คือห้ามแนบลิงก์นะครับผ่าน SMS หรืออีเมลนะครับ ห้ามส่งลิงก์นะครับ ขอข้อมูลส่วนบุคคลหรือ OTP ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้ก็แบงก์ชาติก็เป็นลักษณะของการป้องกันนะครับ การป้องกันต่อมาก็คือปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของธนาคารนะครับ บน mobile banking แล้วก็อัปเดตล่าสุดเนาะก็จะมีการอัปเดตเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันของแต่ละ mobile banking ของแต่ละแบงค์นะครับ อยู่สม่ำเสมอเนื่องจากว่าจะต้องมีการปรับปรุงข้อมูลนะครับ แล้วก็อัปเดตให้ทันสมัยเนาะแล้วก็ป้องกันมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาหลอกหรือทำธุรกรรมที่มันลดความปลอดภัยลงเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการป้องกันนะครับ ซึ่งก็ได้เริ่มดำเนินการมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของให้ลูกค้ายืนยันตัวตนนะครับเรียกว่าเป็นลักษณะของ biometric เนาะก็คือเช่นสแกนใบหน้านะครับ ในเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนวงเงิน หรือเวลาโอนเงินจำนวนมากๆนะครับ ซึ่งเราก็ทำอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการป้องกันนะครับ ที่แบงก์ชาตินะครับ ให้แต่ละสถาบันการเงินดำเนินการ 2 ก็คือมาตรการตรวจจับและติดตามบัญชีธุรกรรมที่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่แบงก์ชาติให้สถาบันการเงินดำเนินการนะครับ เช่น รายงานปปงเมื่อตรวจพบธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับ หรือพบการกระทำความผิดเนาะ อันนี้ก็ทุกแบงก์ทุกสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะต้องรายงานนะครับ หรือมีระบบการตรวจจับติดตามธุรกรรมที่เข้าข่ายผิดปกติตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อระงับธุรกรรมได้ทันท่วงทีเมื่อตรวจพบนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการแล้วนะครับ อันนี้ลักษณะของการตรวจจับและติดตามบัญชีธุรกรรมที่ต้องสงสัยเนาะ ต่อมาก็คือมาตรการที่ 3 ก็คือมาตรการตอบสนองและรับมือนะครับ เช่นนะครับ มีช่องทางติดต่อเร่งด่วนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และแยกจากช่องทางให้บริการตามปกติ เพื่อให้แจ้งเหตุได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับสายด่วนของแต่ละแบงค์เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าแต่ละแบงค์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ของธกสถ้าเกิดเหตุเกี่ยวกับการทำธุรกรรมที่มีปัญหาหรือเหตุผิดปกตินะครับ หรือถูกหลอกลวงในการโอนเงินอย่างเงี้ยนะครับ เราจะแจ้งที่หมายเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรการทั้ง 3 มาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ให้สถาบันการเงินต้องปฏิบัตินะครับ ก็มี 3 อันเนาะ 1 มาตรการป้องกัน 2 มาตรการตรวจจับและติดตามบัญชีธุรกรรมต้องสงสัย แล้วก็ 3 มาตรการตอบสนองและรับมือเนาะ อันนี้ก็จะเป็น 3 เรื่องที่สำคัญนะครับ ทีนี้มาดูสายด่วนนะครับ ออนไลน์เนาะ อันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าเผื่อมีเหตุผิดปกตินะครับ เราก็ จะได้แนะนำลูกค้าได้เนาะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองถ้าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงบางทีเราพลาดเนาะก็จะต้อง มีหลายช่องทางเนาะช่องทางสายด่วนที่1เนาะก็คือ AOC นะครับ1441อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ในเรื่องของการแจ้งระงับอายัดบัญชีคนร้ายนะครับติดตามสถานะการแก้ไขปัญหาได้ทุกขั้นตอน เร่งดำเนินการคืนเงินให้ผู้เสียหาย เพิ่มประสิทธิภาพการจับกุมดำเนินคดีเนาะอันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้องใช้หมายเลขนะครับทางสายด่วนเพิ่ม1441ทีนี้มาดูรวม ศูนย์นะครับในเรื่องของรับแจ้งเหตุของแต่ละธนาคารนะครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็สรุปไว้นะครับ ก็มีการถือใช้เนาะซึ่งแต่ละธนาคารก็มีดังภาพนะครับ แต่ของธกสเองนะครับ อันนี้เราต้องรู้นะครับ เพราะว่าถือว่าเราเป็นสถาบันการเงินแล้วก็เราก็ทำงานที่นี่เป็นพนักงานของธกสเนาะเผื่อลูกค้าหรือประชาชนที่เสียหายนะครับ ที่ใช้แอปของเราเนี่ยครับถ้าเกิดความเสียหายเราจะทำยังไง เราก็แนะนำให้เขาโทรไปที่ 02 555 0555 กด 111 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายด่วนที่เรารับ เรื่องร้องทุกข์นะครับ เพื่อจะได้ช่วยเหลือลูกค้าของเรา หรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสายด่วนที่แบงก์ชาติรวบรวมไว้นะครับ แล้วก็มีสายด่วนของแบงก์ชาติโดยตรงก็คือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 1213 อันนี้ก็จะเป็นสายของทางด่วนแบงก์ชาติเนาะถ้ามีปัญหาในเรื่องของธนบัตรนะครับ ปรึกษาปัญหาหนี้เรื่องของแจ้งเบาะแส หรือร้องเรียนทางการเงินเนาะหรือร้องเรียนบริการของธนาคารต่างๆเนาะอันนี้ก็สามารถได้หรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายด่วนของแบงก์ชาติที่ให้เราได้ เป็นช่องทางในการสื่อสารนะครับ แล้วก็ได้แนะนำให้กับประชาชนหรือลูกค้าเรานะครับ ถ้ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ อะไรที่ต้องสื่อสารกับแบงก์ชาติก็ใช้หมายเลขโทรศัพท์ 1213 ครับ วันนี้ก็คงใช้เวลาพอสมควรเนาะสิ่งที่เราจะต้องนำไปประกอบหรืออาจจะต้องจำเพิ่มก็คือมาตรการต่างๆทั้งของแบงก์ชาติ แล้วก็สายด่วนของธกสนะครับ แล้วก็ศัพท์เฉพาะในเรื่องของ Cyber Security นะครับ เพื่อที่บางทีออกข้อสอบมาแล้วเราจะได้ไม่งงเนาะว่า ศัพท์คำนี้มันหมายถึงอะไรนะครับ เผื่อไปเจอเนื้อหาหรือการต้องการเช็คความเข้าใจอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เสียคะแนนในข้อนี้ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลาพอสมควรนะครับ เรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ เราก็ได้พูดถึงเนื้อหาพอสมควรเนาะก็ถือว่า อาจจะครอบคลุมเท่าที่ทำได้เนาะแล้วก็ในส่วนอื่นถ้าต้องการ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเรานะครับ ที่เตรียมความพร้อมในการสอบเนาะใน EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 7 เนาะผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะในเรื่องของ Market Conduct นะครับ แล้ว EP ถัดไปก็คือในเรื่องของ PDPA นะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ 2562 สุดท้ายนะครับ ในการที่จะนำเสนอคลิปหัวข้อนะก็คือการกำกับดูแลกิจการที่ดี Corporate Governance นะครับ และการกำกับดูแลข้อมูล Data Governance เนาะอันนี้ก็จะเป็น EP ปิดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 7 วันนี้ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ